สวัสดีครับพบกับสวนเกษตรครูนิคมชมสวนเอเดน2กำแพงเพชรนะครับ หลังจากที่ปลูกต้นไม้ได้4ปีนะครับตอนนี้ก็ จะนำไม้ที่ปลูก4ปีนะครับดูลำที่ใช้งานได้แล้วนะครับ น่าจะประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับ เป็นไผ่ดำอินโดนะครับหรือไผ่ดำตีมอ แล้วก็ไผ่ กิมซุงนะครับ ไผ่กิมซุงที่มันล้มนะครับแล้วก็อายุได้แล้วนะครับผมก็จะตัดนะครับ เพื่อไปใช้ประโยชน์นะครับต่อไปในสวนแห่งนี้แหละครับผมจะไปใช้ประโยชน์โดย น่าจะทำเป็นที่ แยกขยะนะครับเพื่อจะลดภาวะ โลกร้อนของเราไปด้วยนะครับผมก็จะ นำไม้ที่อยู่ในสวนเหล่านี้แหละครับ นำไปใช้ ที่ผมจะไปทำจุดแยกขยะนะครับเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดูอีกทีนะครับถึงจุดที่แยกขยะตอนนี้ผมกำลังจะเข็นไม้ ไปที่ตรง อาคารนะครับที่ทำงาน เนี่ยผมก็จะเข็นไปแบบนี้นะครับ มีเครื่องทุ่นแรงก็ใช้แบบนี้ครับยกคนเดียวไม่ไหวแน่ครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ